ช่วงแนะนำของดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการของดีเถ้าแก่ใหม่ทั่วไทย
ของดีเถ้าแก่ใหม่ทั่วไทยตอนเที่ยวปราจีนฟินสุดๆไปเลยครับ
ฝุดๆไปเลย
ใช่แล้ว
นี่ตอนนี้นะคะดำเนินมาจนถึงเทปที่เท่าไหร่ก็นับไม่ถ้วนแล้วนะ เจอกับเราแบบทุกสัปดาห์
เบื่อหน้ากันแล้วเนี่ย
ยังสิอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าวันนี้เรายังคงมีธุรกิจ SME ดีๆ ที่จะพาคุณผู้ชมไปศึกษาและเรียนรู้กันค่ะ
จริงเปล่า
ใช
วันนี้มีอะไรใบ้หน่อยได้ไหม
่ อืมเสือกก
อ๋อนี่ไม่ต้องใบ้แล้วล่ะก็บอกมาเลยว่าเป็นเสือกกรู้เลยเนี่ย <laughs> ครับ
<laughs> เป็นเสือกกแต่ว่าเป็นเสือกกบ้านบางพลวงคล้ายๆว่าเป็นแบบวิสาหกิจชุมชนแต่ว่าแบบขนาดใหญ่นิดนึง
อ๋อ ต้องมีอะไรมากกว่าเสือแน่นอนใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
นะครับแล้วก็ของผมนะครับนี่เลยครับพาไปดูเสือกกแล้ว
อืม อือหือ
เราก็ต้องไปเที่ยวกันนะฮะ
โอ้ จะได้ไปเที่ยวอีกแล้วเหรอ
ครับชอบว่ายน้ำไหม
ว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะ
ว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหม
เป็นอย่างนี้สวัสดีค่ะน้ำ
อันนั้นมันสวัสดีน้ำนะครับ
อ๋อ
ว่ายน้ำไม่เป็นเดี๋ยวจะพาแผดว่ายน้ำเอาไหม
อ้าว
ที่สระมรกต
สระมรกตจะลงไปแหวกว่ายเหมือนที่กระบี่หรือเปล่าคะ
เดี๋ยวรู้จริงๆบอกก่อนว่าสระมรกตมันไม่ได้เป็นสระว่ายน้ำนะครับมันเป็นโบราณสถานที่สำคัญนี่ยังไม่รู้ใช่ไหม้
โอ ยังไม่รู้ค่ะ
โอ้โหเห็นบางคนเห็นว่าสระมรกตอาจจะเป็นแบบสระน้ำสีเขียวสวยงามแต่จริงๆเข้าไปนี่แบบโอ้โหขลังมากขนลุกชูชันตลอดเวลาเลยนะครับ
อืม ค่ะ เธอปวด
โอ้โห
ห้องน้ำหรือเปล่าคะ
คือเขาแบบโอ้โหมันขลังแบบดูแล้วแบบน่าเที่ยวจริงๆนะครับ
มันเป็นโบราณสถานคือมีประวัติความเป็นมาอันยาวนานอืม
แล้วก็ ใช่ยาวนานสมัยทวารวดีนู่นเลยครับก่อนอยุธยาอีกครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ช่วงสุดท้ายพิเศษนะครับวันนี้
พิเศษอีกแล้ว
มีคนสำคัญของจังหวัดปราจีนบุรีครับมาให้เกียรตินะฮะพาเราไปชิมอาหารอร่อยๆกันด้วย
ค่ะ ชิมแค่ชิมเหรอทานแบบจริงจังเลยได้ไหม
จริงจังเลยก็ได้ครับเดี๋ยวก็จะรู้ว่ามันอร่อยยังไงแล้วก็พิเศษยังไงครับวันนี้ครับห้ามพลาดนะครับผม
ค่ะ อืม ใช่แล้วล่ะค่ะพูดมาขนาดนี้แล้วอะตื่นเต้นอะอดใจรอไม่ไหวแล้ว
สักครู่เดียวครับเดี๋ยวไปพบกับไฮไลท์รายการกันก่อนเลยครับ
ไปเลยค่ะ ช่วงของดีต้องลอง ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงช่วงของดีต้องลอง เราสองคนพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่นี่เลยค่ะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปเสื่อกกบ้านบางพวงค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเรียกว่าเป็นประธานกลุ่มของที่นี่เลยค่ะ
ใช่
สวัสดีค่ะคุณพี่ชุ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ม
<chuckles>
นี่
แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ดิฉันนางสาวชุ่มยประดิษฐ์ค่ะ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปเสื่อกกบ้านบางพวง
เป๊ะเวอร์พี่ชุ่มนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับพี่ชุ่มครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
เชิญเลยนะครับไม่ต้องพูด
เชิญชมของดี
ไม่
ทำเพลง
หลากหลายข้างในค่ะ
ต้องพูดพร่ำทำเพลงใช่นี่
คืออยากจะ present
ผลิตภัณฑ์ของเรา
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เต็มที่แล้ว
มีเยอะมาก คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เราสามคนได้เข้ามาเดินด้านในที่เรียกว่าเป็นโกดังเป็นคลังสินค้าเลยก็ว่าได้นะคะ
ใช่
เพราะว่าแบบด้านหลังของเรารายล้อมไปด้วย
มีแต่เสื่อเต็มไปหมด
ใช่แต่ไม่ได้เป็นเสื่อเป็นผืนอย่างเดียวนะ
ค่ะ
ครับ
มีแบบว่ากระเป๋ามีเป็นกล่องเป็นถุง อันนี้เรียกว่าเป็นถุงได้ไหมคะ
กระเป๋ากล่องค่ะ
เป็นถุงเป็นกระเป๋า
เป็นกระเป๋ากล่อง
รองเท้าก็มีหมดนี่ฮะดู
ค่ะ
สวย
รองเท้า
อย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โหนี่เลยครับ
อันนี้รองเท้ายักษ์ค่ะ
รองเท้า ใช่ครับเป็นพัดก็ได้โทษทีนะพี่
<chuckles> ค่ะ <chuckles>
เข้ามานี่เมาเสื่อเลยครับเพราะว่ามีเสื่อเต็มหมดคือ
ค่ะ
ใช
บางทีเราไม่รู้นะว่าเป็นเสื่อ
่ คุณพี่ชุมคะ
เป็นกล่องเป็นอะไร
อันนี้นี่คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราออกแบบเองแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ มีรูปแบบตอนนี้คือมีแบบไหนบ้างอะคะ
ค่ะ เราพัฒนามาเรื่อยๆจากเสื่อผืนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เสื่อพับ แล้วก็ชุดเสื่อผืนหมอนใบเลยค่ะ
ค่ะ
เสื่อผืนหมอนใบเป็นยังไงครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นรู้สึกเป็นคอนเซ็ปต์คนจีนนะ
อันนี้เป็นชุดค่ะ
ใช่คอนเซ็ปต์คนจีน
อันนี้ชุดเสื่อผืนหมอนใบค่ะ
ค่ะ
ที่กลุ่มของเราตั้งตัวมาคือเสื่อผืนหมอนใบค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เรื่อยมาก็มาเป็นผลิตภัณฑ์กล่อง
อืม เป็นกล่องนี้
แล้วก็ รองแก้วรองจานค่ะ อันนี้จะเป็นเซตนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะประกอบซ้อนกันไปได้หมดเลยเหลือใบเดียวค่ะ
ครับ
อ๋อ
ก็เอาใบเล็กใส่ไปในใบ
จะซ้อน
นี้
ใหญ่ไง
ค่ะ
เวลาเราวางจำหน่ายเนี่ยเราก็ไปทั้งเซตเลย
เวลา ค่ะ เราจะซ้อนเข้าไปได้หมดเลยค่ะ
นี่ไง ซ้อนเข้าไป
อืม
เหลือใบใหญ่ใบเดียวค่ะ
เหลือใบใหญ่ใบเดียว
อเนกประสงค์
ค่ะ แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็จะมีพวกเสื่อผืนค่ะ
เสื่อผืน
ค่ะ
เสื่อผืนแล้วก็มีหมอน
ครับ
แล้วก็มีรองเท้า มีกระเป๋ากล่องเล็กใหญ่ค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
กล่องมีหลากหลายค่ะสินค้า
มีหมวกด้วยไหมคะเหมือนเห็นแบบ
มีค่ะ
หมวก
สินค้ามีกว่า100รายการค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
ที่แรกเราก็นึกว่ามีแต่เสื่ออย่างเดียวเห็นว่า
หลาก
เข้ามา
ค่ะ
เสื่อกก
นี่คือเลือกได้เลยช้อปปิ้งได้ตามใจชอบได้แบบ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นชุดรองจานค่ะ
ค่ะ
ชุดรองจานรองแก้วอ๋อครับ
รองแก้วรองจานค่ะค่ะ ค่ะ
แบบไหนขายดีสุดครับ
จัดเป็นเซตปกติแล้วก็ขายได้ทั่วๆไปค่ะ
ค่ะ
ครับ
เพราะช่วงนี้เราก็จะเริ่มเน้นเรื่องตะกร้าค่ะ พอปีใหม่ก็เน้น
กระต้า
ตะกร้าไหม
ตะกร้าค่ะ
ตะกร้า
<laughs> ตะกร้าใส่ของขวัญปีใหม่ค่ะ
ค่ะ อ่าช่วงเทศกาลอันนี้คือเอาไปจัดเองเอาไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่ว่าลูกค้าอยากจะได้ไปจัดเป็นแบบไหนแต่ว่ามีหลายสีมีแบบหลายรูปแบบให้เลือก
ค่ะ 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 สีสั่งได้ค่ะ
อ๋อสั่งได
สีสั่ง้ได้สีทนได้ด้วย
ค่ะ สีสั่งได้ค่ะ
คล้ายๆกัน
อันนี้คือสีฟ้าค่ะอันนี้เป็นวันแม่ค่ะ
ครับ
วันแม่ค่ะ
ค่ะ
สีฟ้า
ตะกร้าสีฟ้าค่ะ
มันจะออกเขียวเขียว
ฟ้าอมเขียว
ค่ะ
ฟ้าอมเขียว
<laughs> ค่ะ
<laughs> แล้วก็
อ๋อวันแม่สี
อันนี้ก็
ค่ะ
ฟ้าใช่
เป็นทำด้วยกกเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ ทำด้วยกกทั้งหมดค่ะ
อ๋อครับ
จะหลากหลายเก้าอี้นี่ก็ทำด้วยกกค่ะ
ครับ
อืมอันนี้เป็นเก้าอี้เออเพิ่งเห็นขออนุญาตนะคะ
อันนี้เป็นเก้าอี้ค่ะ
เก้าอี้ไหนลองนั่งดิ
อันนี้โรงแรมสั่งมาไปตั้งที่ล็อบบี้โรงแรมค่ะ
นี่
สวยอ่ะนิ่ม
ครับ
อันนี้จะนั่งได้3ด้านค่ะ
ด้วย
สามด้าน
นี่ขนาดตรงนี้ที่เป็นเบาะนี่คือยังเอาอันนี้
ค่ะ
ยุบแล้วครับคุณพี่
มาใช้เลยไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มันเป็นรอยอยู่แล้วไม่เกี่ยวนะคะ
ค่ะ
ครับคุณพี่ครับเสื่อกกกเนี่ยมันมีคุณสมบัติยังไงทำไมถึงต้องเอามาทำเสื่อด้วยฮะ
ค่ะ
ใช่
เสื่อกกของปลาจีนนะคะ
ค่ะ
จะมีความยาวและเหนียวค่ะ
อื
เพราะเราเป็น
อืม
ม
กกน้ำจืด อันนี้เรา
อ๋อมัน มีกกน้ำเค็มน้ำก่อยด้วยเหรอคะ
มันมีของจันทบุรีเขากกน้ำก่อยค่ะของ
อ๋อ
อ๋อน้ำ
เขาจะไม่ยาว
เออ
ก่อย
ค่ะ
เสื่อจันทบุรีเอ้ยก็มีชื่ออันนี้ของเราก็ไม่แพ้กัน
ค่ะ ของเขาจะไม่ยาวเท่าเราค่ะของเราจะยาวค่ะ
ครับ
ของเราเป็นคุณสมบัติที่เรียกว่าโดดเด่น
และเหนียว ค่ะ ค่ะ
เลยนำจับมาทำเป็นแบบผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราใช้นี่เราใช้แต่ผิวนะคะเราไม่ได้ใช้ทั้งต้นค่ะ
ทั้งต้นอ๋อคือเราต้องมานั่งแบบทำให้มันเป็นเส้นกว่าจะมาทอกว่าจะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์สักชิ้นหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลานานไหมคะ
ค่ะ ใช้แต่ผิว ก็ต้องตั้งแต่ต้นก็ต้องเอามากรีดเป็นเส้นเล็กค่ะ
ครับ
ใช้มือเหรอคะ
แล้วก็เอามาตากค่ะ
อืม
โอ
เสื่อผืน้นึงเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ใช้มือค่ะ เสื้อผืนหนึ่งก็เกือบครึ่งวันนะคะ
เก็บเยอะ
โอ้โหครึ่งวัน
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราอยากเห็นขั้นตอนการทำค่ะ
ค่ะเชิญค่ะเชิญไปดูที่วิธีทอวิธีสอยวิธีประกอบค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ใจดีจังเลยอะ
ได้ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ใจดีจุงเบยเชิญเลยครับ
ใจดีจังเลยไปเลยค่ะอ่ะใจดีจังเลยได้ใบนี้ด้วย
ไปเลยครับ <laughs> ยังไม่ให้นะหน่อยเอามาเก็บ
<laughs> เอาละ
ตามปกติแล้วชาวบ้านในเขตอำเภอบ้านสร้างจะทอเสื่อกกเป็นปกติแต่เดิมอยู่แล้วนะครับ เป็นอาชีพรองจากอาชีพทำนา และจะทอเสื่อขายเป็นผืนเดียว ซึ่งรายได้ก็ราคาไม่ค่อยดีนัก ต่อมาจึงรวมกันจัดตั้งกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์จากเสื่อกก โดยเชิญวิทยากรฝึกสอน และผลิตแปรรูปแบบสวยงามเป็นการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์จนถึงปัจจุบันครับ
นี่เรามาถึงกันแล้ว
มาเรามาดู
ค่ะ
นะคะด้านนี้เรียกได้ว่า
กัน
ค่ะด้านนี้เป็นการ
เป็นการทำ
สานตะกร้าค่ะ
ค่ะ
สารตะกร้า
สานตะกร้า
ค่ะ
เรา
อันนี้
ตะกร้า
ขึ้นโครงก่อนใช่ไหมฮะ
ค่ะขึ้นโครงก่อนค่ะ
ใช้เป็น เหล็ก
เส้นกกค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าโครงอะค่ะ
เส้นกก ค่ะ โครงเป็นเหล็กค่ะ
ค่ะแล้วก็เอากกมาพันอันนี้
โครงเหล็กเพื่อความแข็งแรง
ค่ะ
อาจจะไม่ได้เป็นเหมือนการทอ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นเสื่อที่จะเอามาใช้แต่ว่าอันนี้เป็นการพันแล้วก็เอามาสาน
ค่ะ ค่ะ สาน
ค่ะ
อันนี้ทำยากไหมครับกว่าจะได้ตะกร้าใบหนึ่งครับ
ก็วันหนึ่งได้ พี่เทือง
พี่เทือง
วันหนึ่งได้กี่ใบ
ได้กี่ใบครับ
<laughs> นี่เราสนิทกับพี่เขาตอนไหนเนี่ย
3 ใบ
3 ใบโอ้โห
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
จริงๆเวลาเราทำเนี่ยสีที่เอามาใช้ก็คือแล้วแต่ว่าออเดอร์สั่งมาแต่จริงต้นของมันจริงๆอ่ะสีอะไรอะคะ
สีนี้ค่ะธรรมชาติสีเขียว
สีเขียว
พอเอาไปตาก
พอตากเสร็จแล้วมันจะเป็นสีนี้ค่ะ
นี่ ตากเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้ครับ
เป็นสีนี้ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ถ้าจะทำสีไหนก็แปรรูปไปย้อมไปค่ะ
ค่ะ
ถ้าจะเอาสีน้ำตาลก็เป็นสีน้ำตาลถ้าจะเอาแดงก็เป็นแดงค่ะ
อ่ะสีน้ำตาล อันนี้สีอะไรครับ
อันนี้สีส้มค่ะ
สีส้ม
สีส้ม
ค่ะ
เราไปแช่ในสีย้อมผ้าได้ไหมฮะ
ค่ะเรามีเครื่องย้อมค่ะ
อ๋อมีเครื่องย้อม
ค่ะ นี่ค่ะด้านนี้ทอค่ะ
ด้านนี้
ค่ะ อันนี้จะมีการทอพอเป็นผืนแล้วไปแปรรูปค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะคุณพี่ชุม
แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ
อันนี้เราคือเหมือนสอดเป็น
ทีละเส้นค่ะ
ทีละเส้นเลย
ค่ะ ค่ะ
เหมือนทอผ้าไหม
ขายค่ะขายแต่อันนั้นเขาจะทอคนเดียวค่ะ
เนาะ อันนี้ต้องใช้สองคนทำไมถึงต้องใช้สองคนล่ะ
สองคนค่ะ เพราะว่าจะมีคนเสียบคนหนึ่งค่ะ
คนเสียบกับคนกดใครเหนื่อยกว่ากันครับพี่
ค่ะ ค่ะ <laughs> ผัดกันค่ะ
รู้สึกว่าพี่คนนี้จะเหนื่อยกว่า
อย่างนี้แสดงว่าวันหนึ่งเขาอาจจะต้องเป่ายิงฉุบวันนี้ฉันทอนะวันนี้ฉัน
กล้ามขึ้นเลยครับ
<laughs>
สอดนะ
คือเสื่อผืนหนึ่งต้องพันหลายพันเส้นนะเพราะถ้าทำอย่างเงี้ยหลายพันครั้ง
ผัด ค่ะ ค่ะ
กล้ามขึ้นเลยครับ
แข็งแรงค่ะ
<laughs> ค่ะ
อันนี้นี่คือ
กล้ามขึ้นเลยครับคุณผู้ชม
เป็นลายแบบเหมือนลายแบบธรรมดา
ลายขัดค่ะขัดสอง
ลายค่ะ
อันนี้จะเรียกว่าขัด
มันจริงๆมันมีกี่ลายอะคะ
อ๋อ
ทั้งหมดมีเยอะมากค่ะเป็นร้อยๆลายเลยค่ะ ก็จะเหมือนเป็นแบบนี้พื้นลายอะไรเงี้ยค่ะ
ลายขัดสองก็คือแดงแดงสองเส้นขาวหนึ่งเส้นใช่ไหมฮะ
ได้หมดค่ะ ค่ะ ค่ะขาวสองค่ะ
ถ้าพี่เสียบผิดอันนึงนี่รื้อทำใหม่หมดเลยนะครับ
หมดเลยค่ะ
หมดเลยนะฮะขอลองทำหน่อยนะฮะว่ามันยากแค่ไหนเดี๋ยวผมคอยสอนให้แล้วกัน
ค่ะ ได้ค่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะน้องมา
เรากอดเรากดแล้วกัน
อ่ะ
เดี๋ยวพี่กดแล้วกันเดี๋ยวคุณเบลกดแล้วกัน
อ่ะน้องกดเอาเก้าอี้นั่ง
เป็นไงบ้างคะฝีมือของเราสองคนพอจะใช้ได้ไหมคะ
ค่ะ
ยังจะกล้าถามอีกเหรอ
ใช้ได้ค่ะ ค่ะ
เป็นลูกมือที่นี่ไง
ค่ะ ค่ะ
คงต้องฝึกอีก
ถ้า
ค่ะ
นานนะครับ
ตกงานมาฝึกทอได้เลยนะคะ
อ๋อ
ถ้าตกงานอันนี้จะดีหรือไม่ดีดีนะ
ก็ดูดิพี่สองคนเขารื้อใหม่หมดเลยอ่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนก็ต้องขอบคุณพี่ชุ่มมากๆเลยนะคะ
โอ้ ขอบคุณ
ดีค่ะ
ที่ให้
ครับ
ค่ะ
โอกาสเราได้ฝึกทอแล้วก็ให้เราได้เลือกชมสินค้าด้านในด้วย
ค่ะ
ครับและสำหรับช่วงหน้านะครับผมจะพาคุณเบลและก็ท่านผู้ชมนั้นไป แวะชิมไปแวะเที่ยวริมทางที่ไหนนะครับต้องห้ามพลาดครับพักสักครู่เดียวครับ
ช่วงของดีริมทาง
ช่วงของดีริมทางอีกแล้วครับของดีริมทางอย่างนี้เราพาท่านผู้ชมและคุณเบลมาเที่ยวเหมือนเช่นเคยแต่วันนี้พิเศษนิดนึงเรามากันที่โบราณสถานพิเศษมากๆเลยครับ
อืม ค่ะ ทำไมต้องนิดนึง <laughs> กระดาษกัน
เอาให้พอใจ
โอเค
มาที่โบราณสถานครับประจำเมืองประจำจังหวัดของจังหวัดปราจีนบุรีเป็นสถานที่สำคัญแล้วก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเพราะมีอะไรรู้ไหมครับที่นี่
อืม ค่ะ อะไรเอ่ย
มีรอยพระพุทธบาทที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยครับ
อย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างนั้นนะสิ สระมรกตไงครับ
สระมรกตเป็นยังไงมรกตแบบนี้หรือเปล่า
แล้วก็มีสระ ไม่ใช่อันนี้มันเขียวเขียวค้ำๆม่วงๆไม่ใช่นี่มันชื่อเขาสระมรกตแต่ด้านในน่าจะมีรอยพระพุทธบาทแล้วก็สถานที่เก่าแก่อีกมากมายที่พร้อมต้อนรับให้เราไปชมกันแล้ว
อืม ค่ะ
พร้อมหรือยัง
รอช้าอยู่ยายไปเลยไหม
อย่าไปเลยตอนนี้ครับ
ทางไหน ทางไหนทางนี้
โบราณสถานสระมรกตตั้งอยู่ในเขตอำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี ประกอบด้วยรอยพระพุทธบาทคู่ ซึ่งสลักลงไปในพื้นศิลาแลงธรรมชาติลักษณะเหมือนจริง เป็นรอยพระพุทธบาทเก่าแก่ที่สุดในเมืองไทย อายุราวพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 13 และกลุ่มอาคารพุทธศาสนมหายาน มีแผนผังแบบเดียวกับอโรคยศาลาในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 สร้างทับของเดิมราวพุทธศตวรรษที่ 17 ถึง 18 โบราณสถานสระมรกตตั้งอยู่ในเขตอำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี ประกอบด้วยรอยพระพุทธบาทคู่ ซึ่งสลักลงไปในพื้นศิลาแลงธรรมชาติลักษณะเหมือนจริง โบราณสถานสระมรกตรอยพระพุทธบาทคู่ เป็นที่รู้จักกันในหมู่ชาวบ้านเป็นเวลาช้านานแล้ว เดิมน่าจะมีสภาพสมบูรณ์กว่าที่เป็นอยู่ แต่เนื่องจากความรู้เท่าไม่ถึงการ เป็นเหตุให้มีการเคลื่อนย้ายชิ้นส่วนศิลาแลงไปทุบย่อย เพื่อสร้างอุโบสถของวัดต่างๆ ในพื้นที่แถบนี้ เช่น วัดสะคอย วัดต้นโพ วัดม่วงขาว วัดโคกปีบ จากรูปแบบแผนผังของอาคารต่างๆ เข้าข่ายลักษณะของอโรคยศาลา หรือสุขศาลาในสมัยโบราณ กล่าวคือมีสระน้ำใหญ่อยู่ทางทิศตะวันออก ก่อนเข้าสู่กลุ่มอาคารจะมีสระน้ำเล็กอยู่ ขวามือมีโคปุระหรือซุ้มประตูอยู่ทางทิศตะวันออก ชักปีกกาออกสองข้างเป็นกำแพงแก้ว ภายในทางซ้ายมือเป็นที่เก็บตำราหรือคัมภีร์ ภายในส่วนกลางจะเป็นปรางประธาน ซึ่งมักจะเป็นที่ประดิษฐานพระโพธิสัตว์ไภสัชคุรุไวทุรยประภา
โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับผมพามาเที่ยววันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ รู้สึกว่าสงบจิตสงบใจเดินไปตรงมุมไหนก็มีแบบสิ่งสวยๆงามๆที่เป็นสิ่งปลูกสร้างแต่ตอนเนี้ยหิวแล้วอ่ะ
ใช่ หิวอีกแล้วไปเที่ยวทีไรก็หิวทุกทีเลย
ก็เดินเยอะใช้พลังงานเยอะนะสิ
อย่างนี้เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยว ที่ต่อไปที่ผมจะพาไปนะครับไปร้านอาหารกันดีกว่า
ค่ะ เย
เย้ดีใจทำไม้คุณเลี้ยง
ไม่เอาเพราะว่าเรามีคนมาเลี้ยงเรา
เดี๋ยวไปร้านอาหารกัน มีคนเลี้ยงเหรอ
ใช่เพราะว่าเรานัดกับแขกคนพิเศษไว้แล้ว
ใครนะ
ไม่บอกหรอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไปกันเลยดีกว่า
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ไปดีกว่าจะติ๊กตอกทำไม ครับแล้วก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับช่วงของดีริมทางครับวันนี้พาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่กันที่นี่เลยครับร้านอาหารริมบ้านชานเมืองนะครับร้านอาหารที่โด่งดังมากๆนะครับในจังหวัดปราจีนบุรีนะครับแล้วก็ที่สำคัญปลาแม่น้ำนี่ต้องบอกว่าอย่างนี้เลยครับยก2นิ้วเลยอร่อยมากๆ 2นิ้วคือนี่ครับเยี่ยมเยี่ยม2 เยี่ยมเลย
ค่ะ บ้านชานเมือง สองนิ้วเลย สองนิ้วคือ อ๋อเยี่ยมเยี่ยม
ถามทำไม
นึกว่าใครป่วย
<laughs> ไม่ใช่
ริมริมทางจริงนะดูสิถนนเราได้ยินเสียงรถผ่านไปผ่านมา
ใช่ครับเมื่อกี้ข้ามถนนมา รถจะชน
ใช่
โอ้
รถเขาแวะมาที่นี่นะเพราะอาหารที่นี่อร่อย
อ๋อ ใช่ครับ
อืม
วันนี้ไปเที่ยวมาทั้งวันแล้วรู้สึกว่า
ใช่หิวอ่ะต้องเติมพลังกันหน่อยละ
หิว ใช่ครับแบตเหลือขีดเดียวก็ปิ๊บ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 
แดงแล้วตอนนี้
แดงแล้วเนี่ยครับเริ่มหิวแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับแล้ววันนี้พิเศษสุดครับ
ค่ะ
เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ
พิเศษยังไง
เป็นใครนะคือเรายังไม่บอกว่าเป็นใครเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในอุบไว้ก่อนครับเราเข้าไปดูข้างในเลยครับผู้ว่ากับลุงกิตรอเราอยู่ไปเลยครับ
เราต้องอุบไว้ก่อน <laughs> นี่เราไม่ได้บอก
เอ้าเผลอบอกเลยเหรอ
นี่ไปเที่ยวมาทำไมหน้าดำเหรอเป็นไรเนี่ย
ไป หน้าดำมันแสงมันไม่ได้มันมืดแล้ว
อ๋อ
ครับผมและอย่างที่บอกนะครับเมื่อสักครู่นี้แขกพิเศษของเราครับ3ท่านนั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับท่านแรกขอแนะนำครับท่านผู้ว่าคนเก่งของเราครับสวัสดีคร
ค่ะ สวัสัดีค่
บ
สวัสดี
คุณหน้า
ะ
ค่ะ
คุณตากันเป็นอย่างดีนะครับผมท่านที่2นี่ครับต้องทำความรู้จักครับลุงกฤษเจ้าของ
ใช่
Facebook Fanpage อร่อยริมทางกับลุงกฤษครับนี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
และที่สำคัญนะคะพลาดไม่ได้ค่ะเพราะวันนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านด้วยนะคะคุณเดียวค่ะสวัสดีค่
ครับ
หรือคุ
ะ
สวัสดีครับ
ณสว่างสวยดีชื่อจำง่าย
ใช่ค่ะวันนี้คุณเดียวจะไม่เดียวดายนะคะเพราะว่าเรามากันเต็มโต๊ะเลยค่ะ
ๆไม่เดียวดายเพราะ ใช่ครับ
ค่ะ
อาหารทั้งหมด1 2 3 4 5 จาน นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นให้คุณเดียวแนะนำอาหารก่อนเลยดีกว่าวันนี้
ค่ะ
ครับก็สวัสดีอีกครั้งนะครับผมก็ผมเดียวนะครับก็
ครับ
เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำอาหารให้กับ
ค่ะ
ท่านผู้ว่านะครับผมแล้วก็ลุงกิตแล้วก็น้องๆทั้งสองท่านนะครับผม
ค่ะ
ครับ
รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยอ่ะ
<laughs> เจ้าของร้านมาอะไรกันนะ
<laughs> ครับผมครับผม
ค่ะ
นะครับเมนูแรกนะครับเมนูแรกนี้ก็คือเป็นเมนูปลาช่อนเผาครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้า
ปลาช่อนเผา
มาปราจีน
เอ๊ะ คุณเดี๋ยวครับปลาช่อนเผาเนี่ยครับผมก็ชิมมาเยอะแล้วครับท่านผู้ว่าครับ
ครับผม
ค่ะ
แต่ที่นี่ตัวใหญ่มากเลยครับ
ใหญ่จริง
มีอะไรที่เป็นเด็ดๆของที่นี่ครับและได้ทราบว่าอาหารปลาช่อนเผาที่นี่เผาเกลือนะครับเป็นอาหารเด่นของร้านเลยครับ
ครับ ใช่ครับผมก็ ปลาช่อนเผานะครับเมนูของเราเนี่ยเราจะเลือกไซส์ปลาเนี่ยครับที่ตัวใหญ่เป็นพิเศษ
ๆ
นะครับจะถ้าทางกล้องเห็นเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวมันใหญ่มากนะครับผมแล้ว
อืม
ตัว
ก็
ใหญ่มาก
หนึ่งกิโลกว่าท่าน
เป็นโลครับผม
โอ้ท่านครับที่อื่นนะครับก็ใหญ่เกินกิโลหนึ่ง7 ขีด8
ค่ะ
ขีดแต่ที่นี่กิโลกว่า
ค่ะ
ครับผม
คัดสรรมาอย่างดีแล้ว
เล็กๆไม่ใหญ่
มีเหตุผลอะไรครับที่ต้องใช้ตัวใหญ่ๆ
ถ้าตัวเล็กเนี่ยครับเนื้อจะน้อยครับตักปุ๊บก็เจอกล้างแล้ว
อืม อ๋อ
จริงไหมครับถ้าตัวใหญ่เนี่ยเนื้อมันเยอะนะครับผมทานได้ก็เรียกเต็มอิ่มครับผม
ค่ะ ค่ะ
ๆโอเค
จุใจแน่นอน
จุใจครับเมนูต่อไป
แล้วน้องเดี๋ยวเชื่อไหมว่าที่ผิด
อ่า
ค่ะ
ไอ้ที่แตกต่างจากที่อื่นท่านผู้ว่าครับน้ำจิ้มสามอย่าง
น้ำจิ้มใช่ใช่
อ๋อค่ะ
ที่อื่นอย่างเดียวครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ทำไมจึงต้องใช้ถึงสามอย่างครับ
ครับผมน้ำจิ้มทั้ง3อย่างนะครับจะมีความเด่นของตัวน้ำจิ้มเอง
ครับ
ครับ
แต่ว่าแตกต่างกันนะครับอย่างแรก
อ่า
ค่ะ
ก็คือเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
ซีฟู้ด
อืม
ซีฟู้ดก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดทั่วไปนะครับแต่ว่าของเราจะพิเศษตรงหนักเครื่อง
ครับ อื
เกลือ
ม
ถ้าขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ้าตักมาเนี่ย
เดี๋ยวให้ผู้ว่า
จะเห็นได้เลยว่า
ว้าว
โอ้โหเข้ม
โอ้
มี
ข้น
อย่างนี้รส
เครื่อง
เน้น
เข้มข้นเลย
เยอะจริงๆใน
ๆเลยอ่ะ
อ๋อ
ถูกไหมครับ
เครื่องเน้นจริงๆครับผม
ครับ
ก็สำหรับคนที่ชอบอะไรเข้มเข้มข้นๆ
ใช่ครับผม
ครับโอเค
อ่า
ของเราจะเข้มข้น
เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ท่านผู้ว่าแล้วก็ทุกคนเดี๋ยวลองชิมก่อนเลยดีกว่าครับปลาช่อนเผาเกลือครับผม
อ๋อได้ค่ะ
ผู้ว่าครับ
อร่อยค่ะ
เป็น
อร่อยมากค่ะ
อันนี้เป็นยังไงคะ
อร่อยนะครับอันนั้นคือ
เนื้อแน่นเนื้อแน่น
ขออนุญาตแนะนำนะครับผมก็ อันนี้ตัวที่2จะเป็นน้ำจิ้มแมงดา
แมงดา
น้ำจิ้มแมงดา
จะเป็นน้ำจิ้มกลิ่นแมงดานะครับผมความพิเศษก็คือเนี่ยเราจะใช้เป็นพริกเอาไปย่างก่อนแล้วก็ตัว
ครับ
หอมแดง
ค่ะ
นำไปย่างจะเพิ่มความหอมให้กับน้ำจิ้มได้ครับผม
อืม ครับ
ส่วนอีกตัวที่3เนี่ยจะเป็นพริกเผา
ครับ
อืม
ก็จะใช้พริกเผาในการทำน้ำจิ้มพร้อมกับน้ำมะขาม
ครับผม
ครับผมจะได้รับความเปรี้ยวหวานก็คือแล้วแต่ คนชอบเลยครับผม
ร้านอาหารริมบ้านชานเมือง เดินทางโดยรถยนต์มุ่งสู่อำเภอศรีมหาโพธิ์ร้านอยู่ใกล้ที่ว่าการอำเภอศรีมหาโพธิ์ใกล้ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาศรีมหาโพธิ์เลยสามแยกไฟแดงท่าประชุมไปเพียง 100 เมตร ทางไปอำเภอประจันตคามอยู่ติดถนนสาย 3078
ใช่ครับ
อันนี้ก็ต้องยกนิ้วให้อีกจานหนึ่ง
ค่ะ
<laughs>
สุดท้ายก็คือยกนิ้วให้ทุกเมนู
ยก
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ทุกเมนูเลยครับ การันตีเลยนะครับท่านว่ายกนิ้ว
ทุกเมนู
ค่ะ
ให้นะฮะ
ค่ะ
อยากให้คุณเดียวแนะนำนิดนึงว่าถ้า ลูกค้าจะมายังไงครับ
ครับผมถ้า คุณลูกค้าจากกรุงเทพนะครับผมก็มาทางเส้นมามอเตอร์เวย์ลงที่ฉะเชิงเทรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
วิ่งตรงมาที่พนมสารคาม นะครับและแยกออกมาเส้นปราจีนบุรีนะครับผมจากพนมนะครับออกมาเส้นปราจีนบุรี
ค่ะ
เลี้ยวขวาเข้าโคกปีบครับ ตรงแยกโคกปีบนะครับแล้วก็ เลี้ยวขวาตรงมาที่ศรีมหาโพธิ์ครับผม
ค่ะ
ครับผมแล้วก็มาที่บ้านท่าประชุม
ค่ะ
ครับผมจากศรีมหาโพธิ์มาบ้านท่าประชุม ร้านเราอยู่ที่บ้านท่าประชุมนะครับติดแม่น้ำทางด้านหลังแต่ตอนนี้มันมืดมืดแล้วนะครับมอง
ค่ะ
<laughs>
ไม่เห็นนะครับแต่ข้างหลังเราเป็นแม่น้ำนะครับแม่น้ำใช่ครับ
ค่ะ แม่น้ำปราจีนนะคะต้องแม่น้ำปราจีน
ค่ะ
แม่น้ำ
ค่ะ
แม่น้ำปราจีน
ปราจีนบุรี
ค่ะ
ครับ
ฝากเบอร์โทรนิดนึงค่ะ
โทรศัพท์
ครับผม
ถ้ามาไม่ถูกอีกนะครับ
โทรมาถามได้ครับ
อ่า
อ่าครับ
ผมก็เบอร์ 037 นะครับ 206 150 แล้วก็ 037 206 233 นะครับแล้วก็ทางร้านเราก็มีแฟนเพจเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับชื่อสวนอาหารริมบ้านชานเมือง search ได้ใน Facebook นะครับผม
ค่ะ
ก็สามารถสอบถามข้อมูลในนั้นได้หรือว่าจะจองโต๊ะหรือว่าจะจองจัดเลี้ยงเราก็รับลูกค้าทุกท่านครับผม
ครับผมสุดท้ายนี้ครับอยากให้ท่านผู้ว่านะครับฝากอะไรกับท่านผู้ชมที่กำลังดูรายการของเรานิดนึงครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คงเรียนท่านผู้ชมนะคะว่าจังหวัดปราจีนบุรีนั้นเป็นจังหวัดที่ไม่ไกลอย่างที่คิด
ค่ะ
นะคะสิ่งสำคัญท่านได้มาสัมผัสบรรยากาศของปราจีนแล้วท่านก็จะเห็นถึงบรรยากาศที่เป็นทั้งเมืองโบราณนะคะก็คือเมืองธาราวดี
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ท่านก็จะได้สัมผัสถึงสิ่งแวดล้อมที่ดีก็นั่นคือมรดกโลก
ค่ะ
เขาใหญ่ และที่สำคัญอีกอันนึงก็คือท่านจะได้พบเรื่องของในเชิงเกษตรนั่นก็คือสวนผลไม้ท่านจะเห็นได้ว่าความหลากหลายของปราจีนบุรีนั้น ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเมืองสุขภาพ
ค่ะ
เรามีอภัยภูเบศรซึ่งเป็นต้นฉบับของเรื่องของสุขภาพนะคะเพราะฉะนั้นท่านจะมาที่นี่ท่านจะได้ครบ
ค่ะ
ทุกมิติ
ค่ะ
นะคะทั้งในเชิงของศาสนาท่านก็จะได้ในเชิงของการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติท่านก็ได้ในเรื่องของสุขภาพท่านก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ครับและวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีมากๆเลยนะครับที่มาแนะนำอาหารให้กับเราในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็ขอบคุณคนนี้ครับเจ้าของรายการสิงห์ทองพาเที่ยวแล้วก็ Facebook อร่อยริมทางกับลุงกฤษนะครับขอบคุณครับลุงกฤษ
ขอบคุณค่ะและที่สำคัญนะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะต้องขอบคุณคนนี้ค่ะเพราะว่าคนนี้เป็นคนเอื้อเฟื้อเมนูอาหารอร่อยแบบนี้นะคะขอบคุณ
ครับ ใช่
ครับ
ค่ะคุณเดียว
ขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะ
และก็เราทั้งหมดต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ